สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับปริจจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะครับ จะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับพี่ อันนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่าเหรียญนั่งพานวัดห้วยด้วนนะครับ เป็นของปี 2565 นะครับ เป็นอีกหนึ่งผลงานของทีมงาน PSGA นะครับพี่ นี่นะ วันนี้จะได้เป็นซีนเดิมมา 3 ลุ้นนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าปริจะได้รายการอะไรบ้างนะพี่นะ นี่นะครับ มา เดี๋ยวมาดูกล่องแรกกันนะครับ ในกล่องนี้นะพี่ มา 1 2 3โอ้โห นะครับพี่ รายการนี้มานะครับ ถ้าไม่ใช่ลมดำก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับพี่ นี่ เหรียญที่2นะครับ ในรุ่นที่2นะพี่นะ มาดูกันว่าปริจะได้รายการหลักๆอะไรมาบ้างนะครับ ขอให้ได้แบบรายการดีๆนะพี่นะ เขาก็จะมีลุ้นงานลงยา งานหน้ากากอะไรประมาณนี้นะพี่ มา 1 2 3โอ้โห นะครับ ถ้าเป็นสีนี้นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อพายเงินนะครับพี่ เป็นเนื้อพายเงินเนาะ ในลุ้นสุดท้ายนะครับพี่ มาดูกัน 1 2 3โอ้โห นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานทองแดงผิวไฟนะครับ อันนี้คือ3รุ่นที่ปริศได้มานะครับพี่ ก็จะเป็นงานอโลนทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูความสวยงามกันนะพี่นะ ในเหรียญแรกก็จะเป็นเนื้อนี้นะครับพี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เท่าที่ดูนะ นี่นะครับ น่าจะใช่นะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนะพี่ นี่นะครับ โอ้โห นะครับพี่ สวยงามมากนะครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หลับตานะครับ ส่วนจมูกนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เขาจะเป็นจมูกในลักษณะเหมือนแบบนี้เลยนะพี่นะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆจมูกโดนนะพี่นะ จะมีเงาๆแบบนี้นะครับ เป็นทุกเหรียญจริงๆเลยพี่ เท่าที่ปริศไปนั่งดูนะครับ นี่นะครับพี่ จะเห็นว่าจมูกเขาจะโดนแบบนี้นะครับ อันนี้ เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์ที่หน้าเล็กนะครับ ตรงปลายจมูกเขาก็จะเล็กนะพี่นะ ก็มีโอกาสที่จมูกจะไม่เต็มนะครับ หรือว่าจะให้ดูเหมือนลักษณะเหมือนจมูกโดนนะครับ แต่จริงๆแล้ว ในรุ่นนี้จมูกเขาจะเป็นแบบนี้เกือบทุกองค์เลยนะครับพี่ เป็นพิมพ์หลวงพ่อนั่งหลับตาสมาธินะครับ ส่วนด้านบนนะครับพี่ โอ้โห นี่คือพระพุทธนะครับ นี่นะ สวยๆนะครับพี่ นี่ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ฝั่งนี้เขาจะต่อเป็นเหมือนพอพานนะครับพี่ เป็นตัวแทนของหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นพอพานในวงกลมนะพี่นะ โอ้โห เล็บมือเล็บเท้าสวยมากนะครับ นี่ สวยคมชัดนะครับ แล้วก็จะมีพานนะพี่นะ เป็นที่มาของรุ่นนี้นะครับ เหรียญนั่งพานนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมี ใต้พานก็จะมีกวางนะพี่ นี่นะครับ เป็นกวาง2ตัวนะครับ กวาง1คู่ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นคำว่าที่ระลึกสร้างศาลา100ปีนะครับ วัดห้วยด้วนนะพี่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์พญานาคนะครับพี่ นี่ ขอบด้านข้างจะเป็นองค์พญานาคนะครับ นี่นะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะพี่เนาะ แบบนี้นะครับ จะเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงพ่อคูณเลยนะพี่นะ สวยๆนะครับ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับพี่ มาลุ้นกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าด้านหลังเราจะได้เป็นหลังยันหรือว่าหลังพัดยศนะครับ ได้ข่าวว่าหลังพัดยศหายากมากๆนะพี่นะ มาดูกัน 1 2 3 โอ้โห นะครับพี่จะได้เป็นหลังยันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามรายละเอียดของลายเส้นยันกันนะพี่นะ นี่นะครับพี่สวยๆนะครับ ลายเส้นคมชัดนะครับพี่ดูอักขระยันต่างๆที่อยู่ ภายในนะครับ คมชัดทุกเส้นนะพี่นะ นี่นะครับ สวยจริงนะครับพี่ อันนี้คือเหรียญจริงเหรียญแท้นะครับ งานประณีตมาก ลายเส้นคมชัดมากนะพี่ อ่านออกอ่านชัดทุกอักขระยันนะครับ นี่นะ ในเหรียญนี้จะได้หมายเลข 1203 นะครับ 1203 นะพี่ แล้วก็จะมีตอกอุตรงนี้นะครับ ตอกอุก็คือเนื้อทองแดงนะครับพี่ในทีมงาน PSGA นะ เขาจะตอกอุในเนื้อที่เป็นทองแดงนะพี่นะ มา เหรียญที่2นะครับ ในเหรียญนี้ก็เป็นงานทองแดงเช่นกันนะครับ แต่ว่าเป็นทองแดงพายเงิน นี่ทองแดงพายเงินนะครับ แล้วก็เหรียญที่3ก็ได้เป็นทองแดงผิวไฟนะ ในคลิปนี้นะครับปริศกวาดเนื้อทองแดงมาหมดเลยนะพี่นะ โอ้ โอ้โห กะว่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย ก็เห็นด้านหลังเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังยันนะพี่นะ นี่นะครับ หลังยันเช่นกันนะครับ เนื้อทองแดงพายเงินนะครับ นี่สวยสดงดงามนะพี่ ในองค์นี้นะครับปริศจะได้หมายเลข2124นะครับพี่2124แล้วก็จะมีตอกอุเช่นกันนะครับ เนื้อทองแดงเขาจะตอกอุนะ ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าด้านหน้าในองค์นี้นะครับเขาจะตอก พอพานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงสังกตินะพี่ มาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนะครับ นี่เห็นไหมพี่ ในองค์นี้นะครับ จมูกของหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีความเป็นแบบ นิดนึงนะครับ จะคล้ายๆเหมือนโดนนะพี่นะ ดังนั้นนะครับ ในพิมพ์นี้ในรุ่นนี้บล็อกเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆนะพี่นะ ดังนั้นเวลาพี่ๆได้เหรียญไปนะครับ ไม่ว่าจะเช่าหากับปริศหรือว่าไปเปิดรุ่นที่ไหนนะครับ ถ้าจมูกหลวงพ่อเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือสวยงาม 100% นะพี่นะ เป็นที่บล็อกนะครับ เป็นที่บล็อกนะ นี่ แบบนี้นะครับพี่ เป็นที่บล็อกนะ สวยๆนะครับ ทองแดงพรายเงินนะครับพี่ วันนี้ได้เป็นทองแดงหมดเลยนะครับ มาเหรียญที่3นะครับ รุ่นที่3อันนี้ก็จะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ สีผิวไฟนี่ สีของผิวไฟนี่แบบสุดยอดนะครับพี่ดูนะ สีเงาแบบแสบตามากนะครับ สีสดมาก อันนี้คือเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ จมูกหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมพี่ สวยงาม 100% นะครับ แบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะพี่นะ จะเป็นแบบนี้จริงๆนะพี่ เป็นที่บล็อกเขานะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ สวยคมชัดนะพี่นะ ไรเกษาชัดเจนนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็นหลวงพ่อหลับตาสมาธินะครับ นี่ โอ้โห สวยๆนะพี่นะ นี่นะครับ แล้วก็จะตอกพอพานตรงสังกติตรงนี้นะครับ สีผิวของผิวไฟสวยมากนะครับพี่สวยๆนะ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นด้านหลังกันนะพี่นะว่าปริศจะได้เป็นพัดยศหรือเปล่านะครับพี่ในเหรียญนี้ 1 2 3โอ้โหนะครับ ก็ได้เป็นหลังยันเช่นกันนะครับพี่ในเหรียญนี้นะ นี่สวยๆนะครับ แล้วก็จะได้หมายเลข1136นะครับพี่1136นะพี่นะ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะมีเส้นบางๆนะพี่นะ ขอบจะบางนะครับฝั่งนี้ ขอบบางเช่นกันนะครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ๆในรุ่นนี้นะครับพี่ๆไปเก็บสะสมมาได้กี่เหรียญกี่รายการแล้วนะครับได้เนื้ออะไรกันบ้างสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกับปริศได้นะครับพี่พูดคุยกันนะพี่นะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับสำหรับปริศแล้วนะครับปริศถือว่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งรุ่นนะครับที่งานพุทธศิลป์สวยมากนะครับพี่แล้วก็เป็นงานพุทธศิลป์นะครับแบบเดียวกันกับหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะ สวยๆนะพี่นะนั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝากพี่ๆนะฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะ แล้วก็มาคอยติดตามชมนะครับว่าในคลิปวิดีโอหน้าปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่ สวัสดีครับสวยๆ